สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาลีค่ะ
สวัสดีค่ะ จูลี่ค่ะ
ค่ะเราสองคนนะคะจาก Blue Balcony ค่ะวันนี้อยู่กับคุณครูอ้นนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะครูอ้นนะคะเป็นคุณครูการบินของโรงเรียน BATC ค่ะที่สุโขทัยนะคะวันนี้ครูอ้นจะพาเราไปทำความรู้จักกับเครื่องบินฝึกบินค่ะเครื่องบินนี้เป็นเครื่องบินรุ่นอะไรคะคุณครู
เป็นเครื่องบินแบบ Cessna หนึ่งเจ็ดสอง เอส ครับ เป็นเครื่องบินตัวใหม่ล่าสุดของบริษัทผู้ผลิตในประเทศอเมริกาครับ แล้วก็เครื่องบินตัวนี้ได้รับความนิยมอยู่ในโรงเรียนการบินทั่วโลกณขณะนี้ครับ
โอ้สุดยอดมากๆค่ะ
โห
ครับ
แล้วเครื่องนี้มีมาตรฐานความปลอดภัยยังไงบ้างคะคุณครู
เครื่องบินตัวนี้มีมาตรฐานความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเข็มขัดนิรภัยในเครื่องบินเนี่ยจะมีระบบ แอร์แบ็กที่ติดมากับตัวเข็มขัดนะครับ ถ้าเกิดแรงกระแทกเกินมาตรฐานที่เขากำหนดไว้เนี่ยในตัวเข็มขัดเนี่ยก็จะพองออกมา
โอ
เป็นเหมือนถุง้ลมครับ ป้องกันแรงกระแทกให้กับผู้โดยสารและก็นักบินภายในเครื่องอีกที
โห
อ๋อค่ะแล้วเครื่องรุ่นใหม่ล่าสุดนี่มันแตกต่างจากเครื่องรุ่นเก่าๆยังไงบ้างคะ
เครื่องรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาต่อยอดมาจากเครื่องบิน Cessna รุ่นก่อนก็คือในรุ่นก่อนๆเนี่ยหน้าจอแสดงผลการบินนะครับจะเป็นแบบอนาล็อกครับซึ่งจะเป็นเหมือนเข็มเข็มวัด
อ๋อ ค่ะ
แล้วตอนนี้ตัวนี้ได้รับการพัฒนาเป็นระบบแบบ Glass Cockpit
อืม
โดยใช้เป็น จี หนึ่งพัน นะครับก็จะนำเข็มที่เป็นอนาล็อกเหล่านี้รวมอยู่ในจอเดียวกันซึ่งมันจะทำให้ง่ายต่อการมอนิเตอร์แล้วก็ภาพที่เห็นเนี่ยมันจะดูง่ายและและก็เข้าใจง่ายขึ้นมากครับ
อืม อ๋ออย่างนี้ก็คือบินไปไหนก็ไม่หลง
ใช่
ฝึกบินก็ง่าย
ฝึกบินง่ายครับ
ค่ะอย่างนี้ศิษย์การบินที่จบจากที่นี่อะค่ะเขาจะสมมุติอยากไปเป็นนักบินตามสายการบินหรือเป็นนักบินพาณิชย์เนี่ยค่ะมี benefit หรืออะไร
ก็สำหรับการฝึกในเครื่องบินรุ่นนี้นะครับผมมองว่าเครื่องบินรุ่นนี้เป็นพื้นฐานการฝึกที่ทำให้ผู้ที่สนใจในเรื่องการบินเนี่ยจากที่ไม่มีประสบการณ์การบินนะครับมาเรียนรู้กับเครื่องบินตัวนี้สามารถที่จะนำไปต่อยอดกับการบินในอนาคตหรือไปต่อยอดเป็นนักบินสายการบินในอนาคตได้ครับเพราะว่าระบบที่ใช้อยู่ในเครื่องบินลำนี้กับระบบที่ใช้อยู่ในเครื่องบินพาณิชย์เนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากครับ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้สำหรับความรู้ที่เราได้รับจากคุณครูอ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินที่ใช้ในการฝึกนะคะความทันสมัยความปลอดภัยและการต่อยอดในสายอาชีพการบินนะคะก็ขอขอบคุณคุณครูอ้นและโรงเรียนการบิน BATC มากๆเลยค่ะ
ค่ะ หวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่อยากเป็นนักบินนะคะ สามารถมาเยี่ยมชมที่โรงเรียนการบิน BATC ได้เลยค่ะ หรือว่าตามข้อมูลด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ครูอ้นมีอะไรจะฝากไหมคะ
ก็อยากจะฝากให้ผู้ที่สนใจนะครับเกี่ยวกับการบินขอเชิญชวนและเรียนเชิญมาที่สนามบินสุโขทัยครับกับโรงเรียนการบิน BATC ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะเราสามคนก็ขอตัวไปสัมผัสบรรยากาศสุดพิเศษกับเครื่องบินลำนี้ก่อนนะคะไปก่อนนะคะสวัสดีค่
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ